คือผมอยากจะทำกาแฟในแบบที่ผมอยากจะกิน โดยการนำเสนอออกไปเนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมมาหากินแถวนี้แล้วมันไม่มี ฉะนั้นเลยเปิดร้านนี้ขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการตัวเองอยากทำกาแฟดีให้คนอื่นกินเหมือนที่เราอยากจะกิน สวัสดีครับผมนินจาก Good Morning สามชุกครับเอ่อกาแฟของผมนะครับเราก็จะคัดเมล็ดนะครับเป็นอาราบิก้านะครับโดยที่พิเศษกว่านั้นคือเราเลือกคัดเมล็ดที่ดีแล้วก็ มีการทุกแก้วที่เราเสิร์ฟนะครับมีการ blend เป็นสูตรของทางร้านเองตัวที่เรา blend ก็จะมีเป็นเม็ดกาแฟจากนอกด้วยนะครับแล้วก็เม็ดของไทยนะครับก็มีจากหลายที่นะครับที่เรามา blend เสิร์ฟให้ลูกค้าในราคาที่เรียกว่าย่อมเยานะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับ แพงสุดก็อยู่ที่แค่เจ็ดสิบห้าบาทเคยไปกินตามร้านอื่นก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบถึงร้อยกว่าบาทครับเอ่ออันนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับชื่อ Good Morning สามชุกนะครับ เอ่อสิ่งที่พิเศษคือ ด้วยเอ่อเป็นกาแฟดำดูดครั้งแรกเนี่ยเราจะเหมือนกินเป็นเหมือนกาแฟดำ black coffee หรือเป็นอเมริกาโน่แต่เมื่อคุณผสมตัวสูตรนมด้านบนของเราที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันสามารถแปลงร่างได้จากกาแฟดำกลายเป็นกาแฟนมสดชื่นทานง่ายแล้วก็ เหมาะกับทุกคนบางคนอาจจะไม่ชอบทานหวานเราก็ปรับเปลี่ยนได้ตาม ความต้องการของลูกค้านะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ร้านเราค่อนข้างให้ความใส่ใจกับลูกค้านะครับโดยลูกค้าสามารถบอกได้เลือกได้ในสิ่งที่ เขาต้องการเราเสิร์ฟตามความต้องการของลูกค้าครับ ก็จะมีมุมทางนั้นนะครับจะเป็นมุมแบบนั่งโซนแบบ เป็นโซนต้นไม้กระบองเพชรนะครับก็ก็จะมีคนก็จะชอบไปถ่ายรูปทางนี้นะครับโดยในร้านเราจัดเหมือนเป็นแกลเลอรี่เล็กๆนะครับมีแสดงภาพถ่าย ตามมุมต่างๆของร้านนะครับ ก็ถ้าคนชอบถ่ายรูปหรืออยากจะมา นั่งพักผ่อนนะครับร้านเราเปิดตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับถึงห้าโมงเย็นทุกวันครับขนมมีครับเราก็จะมีพิซซ่ามีครัวซองนะครับที่เราทำเสิร์ฟใหม่ๆแล้วอาหารจะมีเป็นบางวันนะครับ ครับส่วนมากก็หลักๆก็คือขายเสาร์อาทิตย์นะครับที่เป็นอาหารนะครับแต่พิซซ่าครัวซองเรามีทุกวันครับ